ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วประเทศ รวมไปถึง พระเถรานุเถระ ที่ดูแล พระพุทธศาสนา เผยแพร่ศาสนธรรม คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าให้แพร่หลายทั่วโลก ด้วยความระลึกถึง ขออนุโมทนาบุญ ท่านกัลยาณมิตรผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน ตรงกับวันศุกร์ พบกันทุกวันศุกร์ ตามรายการ ซูม ของภาคนครหลวงแปด ภาคนครหลวงแปด มีเขตสัมพันธวงศ์ มีเขตป้อมปราบ มีเขตบางรัก เป็นอาทิ ถ้าเรานี้รวมตัวกัน ปฏิบัติธรรมเป็นกลุ่มเป็นก้อน น่าดีใจนะทุกคนมีอัธยาศัยไมตรีดี ทุกคนมีบุญทั้งนั้นเลย ถามว่าเกิดจากอะไรอ่ะ เกิดจากอาการ สังเกตดู ร่วมกัน ในการที่จะฟังธรรมสวดมนต์เจริญ นั่งสมาธิ ยิ่งไปกว่านั้นพี่อรุณรัตน์ ก่อนจะทำอะไรต่างๆพี่เราจะประสานงาน เข้าซูมหรือยัง ทำวัดหรือยัง สวดมนต์หรือยัง นั่งสมาธิหรือยังเป็นต้น ขอทักทาย ด้วยเสียงประชาสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม วัดไตรมิตรวิทยาราม พี่รัตดาวันพี่หลีคุณวราพรหลายๆท่านหลายๆคนของวัดไตรมิตร ทั้งหลังจำได้ ทุกเย็นจะมีความรู้สึกเป็นสุข ทุกเย็นคาใดอาตมาจะไม่ให้พลาด ต้องพยายามอยู่เสมอเลย ถามว่าเกิดจากอะไรค่อยๆหล่อหลอมโยม คุยกับโยมแล้วมีความสุขใจประทับใจ ขอบคุณสายใยที่ยังเหลืออยู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ วราพรอภิบาลพูนผล นอกจากนี้และภาคนครหลวงแปด กลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นวัดชัยชนะสงคราม คุณพันนีจริเกษมบ้านอยู่ตรงนั้นใกล้ๆตรงนั้น รวบรวมคนตรงนั้น มีพันนีจริเกษม มีพันนีวณิชยากุลานนท์มีคุณพนารายมีหลายๆคนสวดมนต์ตรงนั้น ยิ่งไปกว่านั้น ที่เท็กซัส คุณชยศ เตชะทวีวัฒน์รวบรวม คนมาสวดมนต์หลวงพ่อท่านบอก การสวดมนต์เป็นบุญนะ แต่สามารถรวบรวมคนได้ นั่งอยู่ในใจของญาติโยมทั้งหลายได้ นั่งอยู่ในใจของกัลยาณมิตรได้ ทำเป็นตัวอย่าง รวบรวมมาคนมาสวดมนต์ทำความดีจะมีพลานุภาพยิ่งใหญ่ไพศาลมากขึ้น ต้องขออนุโมทนาสาธุ นอกจากนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมธุรวาส กลุ่มมธุรวาสเป็นกลุ่มใหญ่ มากเลยนะสองร้อยกว่าท่าน มธุรวาสหนึ่งมธุรวาสสองมธุรวาสแฟนคลับ หลายคนก็ไม่รู้เอ๊ะมธุรวาสคือใครอาตมาพูดถึงประจำมธุรวาสเป็นสาขาของวัดไตรมิตรวิทยาราม โดยการนำของคุณป้าเกษมสุขพมรสถิต สถานที่อย่างนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม หมายว่าจะไปทำบุญที่ไหน ก็ไม่สุขใจเท่าที่นี่เป็นวัดของเราเอง เป็นวัดของมธุรวาสเอง ถามว่าเกิดจากอะไรก็รวมกัน ทุกคนรวมกันสร้างวัด ปีเดียวอ่ะโอ้โหเสร็จเลยไม่น่าเชื่อเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องสถานที่ปฏิบัติธรรมที่นั่งสมาธิ สถานที่อยู่นอกจากนี้ สถานที่สวดมนต์เวชกุดี สถานที่ฉันแบ่งเรียบร้อย สถานที่สวดมนต์อยู่ตรงนี้นะ ที่อยู่อยู่ตรงนี้เป็นหมู่กุฏินะ สถานที่ฉันอยู่ตรงนี้นะ ทุกท่านทุกคนร่วมกัน น่าชื่นใจหลวงพ่อนี่ชื่นใจเป็นที่สุดเลย วันนี้ขอทุกท่านทุกคนได้มีโอกาสทราบ เกี่ยวกับเรื่องของ ความพร้อม ความพร้อมนี่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เรื่องนี้ มันเกิดขึ้นที่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง พระมหาเถระ ที่เป็น เจ้าคณะจังหวัด ท่านปารภ กับลูกศิษย์ของท่านหนึ่งคน องค์นี้เอาองค์นี้ มีความพร้อมที่สุดเลย ตั้งแต่เป็นพระผู้น้อยจนกระทั่งถึงเป็นพระผู้ใหญ่ เตรียมความพร้อมไว้เสมอเลย เหมือนอย่างบทสวดมนต์ทำสังฆกรรมทุกอย่าง เริ่มต้นด้วยยะทิสังคัสสะปะตะกลัง สังโฆ อุโปสถังกะเลยยะมาดังนี้เป็นต้นกะเลยยะ ถ้ามีความพร้อม สามารถทำได้เลยความพร้อมมีกี่อย่างอ่ะอ้าว พระพร้อมไหม คนสวดพร้อมไหม อุโบสถพร้อมไหม บริวาร บริษัทบริวารพร้อมไหม มีความพร้อม ทุกอย่างพร้อม ตามประทีปตามไฟหรือยัง พระที่แสดงปาฏิโมกข์พร้อมไหมอย่างนี้เป็นต้น คนจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องมีความพร้อม เตรียมให้พร้อม เตรียมให้พร้อม ซักซ้อมให้ดี ดังนี้เป็นต้น ถ้าว่าเตรียมไม่พร้อมเนี่ยโอ้โหยุ่งยากเลย บางคนจะไปไหนไปต่างจังหวัดเตรียมไม่พร้อม ขาดโน่นขาดนี่ บางคนวิตกกังวลนะ วิตกกังวลจะไปไหนทีเอ๊ะ เสื้อผ้าเอาไปกี่วัน ไปกี่วันเสื้อผ้าครบไหม เงินมีครบหรือเปล่า เครื่องสำอาง เครื่องใช้เครื่องกินครบไหมมีพร้อม มันเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ถ้าไม่มีความพร้อมเนี่ยโอ้โหวิตกกังวล มีคุณโยมท่านหนึ่ง ท่านชอบดูวิว วิวต่างจังหวัด จะมีกองฟาง จะมีภูเขา จะมีกระท่อมเล็กๆแล้วก็จะมีนกบิน เป็นความใฝ่ฝันของท่านเลยนะ อยากไปทำโคกหนองนาที่ต่างจังหวัด นึกอย่างนี้สิ โน่น ไปจังหวัด บึงกาฬโน่น เป็นความฝัน อยู่กรุงเทพ บ้านหลังใหญ่สบายๆอยากไปเติมความฝันอย่างหลังจาก เกษียณจากองค์การสหประชาชาติแล้ว ตามความฝันของตัวเองนะไปอยู่นู่น จังหวัดบึงกาฬนู่น ก่อนจะไปก็ลาอย่างดีนะท่าน โยมจะไปอยู่โน่นแล้วนะ ในนี้มันอึดอัด ในนี้มันโอ้มันมันสับสน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นอย่างนู้น มีแต่เรื่องมีแต่ราวโยมไปอยู่นู่นแล้ว ลาทีแล้วไปอยู่บึงกาฬนู่น ไปใหม่ๆวันแรก ไม่เท่าไหร่ วันแรกก็ยังมีคนดูแล พี่น้องก็ดูแล ไม่ว่าจะเป็นยังปลูกบ้านยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนอนที่นี่ก่อน นอนที่นี่ก่อน มีพัดลม และมีอาหาร แกก็นอนได้วันสองวัน กลางวันเดือนเมษามันร้อนระอุมากเลย ร้อนระอุมากเลย ใหม่ๆพอทนได้ เดินไปยังไงโอ้มันลมแต่นั่งที่ไหนต้องพัดตลอดเลยพัดโอ้โห โอ้ย แกบอกไม่เหมือนความฝันเลย ถามว่ามีไหม มันมีนา นาที่ทำประมาณยี่สิบไร่ ปลูกข้าว ปลูกทำนู่นทำนี่กำลังอยู่ในภาวะที่จะเริ่มเลย นอกจากนี้แล้ว เดี๋ยวนี้ ควาย กองฟาง ของต่างๆมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นอาหาร อยู่ที่นี่ไปไหนก็ออกไปก็ได้กินแล้ว อยู่โน่นโอ้โห เป็นเรื่องยากเลยนะ ต้องไปหา ฟืน เอามาหุงข้าว นอกจากนี้ก็ต้องไปหาน้ำ ไกลพอสมควร โอ้ ทุกยากเยอะ เป็นที่มาของยะทิสังคัสสะปะตะกลัง ถ้าพร้อมได้ แต่ถ้าไม่พร้อม โอ้โห เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ เป็นเรื่องใหญ่เลย อยู่ไม่ทันถึงหกเดือนเลย ต้องกลับ หน้าดำ ถามว่าเป็นเพราะอะไรมีความสุขไหม โอ้โห มันไม่มีแอร์ท่าน ข้าวมันก็ไม่สะดวก กว่าจะทำอาหาร กว่าจะไปซื้อปลาที่ตลาด กว่าจะไปซื้อข้าว กว่าจะไปซื้อ พืชผัก มาประกอบ โอ้ยากนะ ยากพอสมควรเลย ไม่ใช่ของง่ายนอน มันร้อนมากเลย นอนก็ต้องพัดตลอดเลย โอ้โห ทุกข์มากเลย อืม ความรู้สึก ความนึกคิดไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย เป็นที่มาของความพร้อม ยะทิสังคัสสะปะตะกลัง พร้อมแต่แรก ในทุกๆวัน เรามีหน้าที่จะทำอะไรบ้างอะ นึกในใจแล้ว อ๋อ ญาติโยมผู้หญิง ท่านสุภาพสตรีเป็นแม่บ้าน คนเป็นบ้านคิดแล้วคิดอีกนะ จะเอาอะไรกิน พวกนี้ ใครชอบอะไร เราชอบอะไร สามีชอบอะไร พ่อแม่สามีชอบอะไร พ่อแม่เราชอบอะไร ลูกชอบอะไร ญาติพี่น้องชอบ คิดถ้าเป็นกงสีอย่าคิดมากเลยนะ คิดไปถึงวันต่อไปด้วยอาหารต่อไปจะทำยังไง นอกจากนี้แหละ คิดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้า ต้องใส่เสื้อผ้าอย่างนี้นะ มันจะได้เข้า ดูตามเฉด พวกนี้เป็นงานศพ ต้องทำอย่างนี้นะ มันจะดูดีเดี๋ยวเขาตำหนิเอา ไม่เคยฝึกเคยหัด ไม่เคยรับรู้ ไม่เคยได้รับการศึกษาบ้างหรือไง การแต่งตัวก็มีผลเหมือนกัน มีผล เพราะฉะนั้น จึงเป็นที่มาของ ความพร้อม นอกจากนี้แล้ว บ้าน บ้านสะอาดไหม เรียบร้อยไหม คนเป็นแม่บ้านต้องคิดใคร่ครวญเลย พินิจพิจารณาเดี๋ยวเขาตำหนิเอาโอ้ บ้านนี้ไม่พร้อมเลยสกปรก ยักเยือกใหญ่เต็มไปหมดเลย คนที่อยู่ก็ไม่ไม่ได้ดูดีเมื่อเสื้อผ้าก็ไม่ ซัก หมก ขยุ่มขยุ่มหมก ในตะกร้าบางนู่นบางไม่มีความพร้อม แต่ถ้ามีความพร้อมเขาคิดใคร่ครวญ พินิจพิจารณาเรียงลำดับความคิดให้ดีวางผังชีวิตให้ดี หมายถึงไงวางผังชีวิตคิดซะก่อน แล้วก็ทำใจให้สบายด้วยนะ ถ้าไม่ทำใจสบายโอ้โหเป็นเรื่องเลยครับเครียดหงุดหงิด อารมณ์เสีย ไม่ชอบมันจะผ่านตัวเองผ่านคนอื่นผ่านโอ้ เป็นเรื่องใหญ่เลยแต่เราอยู่ด้วยความชอบ อยู่ด้วยความรัก หมายถึงว่าไง เราก็ค่อยๆทำเรียงลำดับขั้นตอน มันจะมีความเพลิดเพลินเรื่อยๆเรียงไปเรื่อยๆเรียงลำดับ อ้าวไม่ว่าจะเป็นการเตรียมอาหารก็ดี ทำด้วยความชอบ ทำด้วยความรู้สึกโอ้ อาหารมื้อนี้ ทำด้วยความรู้สึก ปรุงด้วยใจรัก คนทานก็มีความรู้สึกว่าโอ้ มันอร่อยอร่อย ใส่ใจเข้าไป ใส่ความรู้สึกเข้าไป มันจะเป็นความอร่อยอร่อย ยิ่งนักนะ พ่อบ้านก็คิดมากนะ พ่อบ้านนะ เอ๊ะหาเงินนี่พอหรือเปล่า พอค่าน้ำค่าไฟไหม พอค่าบ้านหรือเปล่า พอค่าส่งรถไหม พอค่าเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการเป็นอยู่ไหม ค่าเทอมลูกพอไหม ของภรรยาเป็นยังไง มีเครื่องแต่งตัวครบหรือยัง พอให้พ่อแม่ไปหาหมอโรงพยาบาลคิดใคร่ครวญไปหมดถ้าไม่มีความพร้อม แต่ถ้ามีความพร้อมก็สบายใจ แม้กระทั่งเด็กเล็กแดงคิดใคร่ครวญเราจะอยู่อย่างนี้ไปได้ ต้องวางผังชีวิต เรียนต้องสอบให้ได้ เรียนต้องมีศักยภาพ เรียนต้องได้ผลดีคิดไกลไปอีก น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาเป็นความพร้อมพระสงฆ์ ก็ต้องเกิดความพร้อมนะ อยู่วัดต้องเกิดความพร้อม นั่นก็คือ อย่างที่วัดไตรมิตรวิทยารามมีกฎ มีแบบ มีจารีตมีประเพณี เมื่อก่อนนี้หลวงพ่อ อดีตเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม สมัยก่อนโน้น ท่านมีนามว่าพระ วิสุทธาธิบดี ท่านก็ค่อยหล่อหลอมอะ หล่อหลอมให้เรามีความพร้อม หนึ่ง จะไปทำวัดต้องไปก่อนประมาณ สิบนาที สิบห้านาที อย่าไปพอดี สิบห้านาทีเราห่มผ้าไปนั่งรอแล้ว กว่าหลวงพ่อจะมากว่าพระผู้ใหญ่จะมาพอดีพอดีเลยหลวงพ่อมาถ้าก็มาก่อนห้านาทีเราไปนั่งเรียบร้อย ต้องมีความพร้อม สอง การจุดธูปเทียนท่านวางไว้หมดเลย พระที่ดูแลก็ปักธูปปักเทียนไว้เรียบร้อย เติมน้ำมันไว้เรียบร้อยชุบน้ำมันไว้เรียบร้อยพอจุดปุ๊บทุกอย่างเรียบร้อยเลย ไม่ต้องเตรียมพร้อมไว้เสมอเลย สวดมนต์ถ้าสวดมนต์ต้องท่านจะทำให้เป็นตัวอย่างสวดมนต์ต้องได้ ต้องพร้อมเป็นพระต้องมีความพร้อมนะท่านสอนอย่างนี้อย่างสม่ำเสมอเลย จีวร ต้องพร้อมนะ หมายถึงว่าซัก เอ๊ะถ้ามีข้อคิดอย่าซักจีวรในตอนกลางวัน เราก็งงว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไรมันจะได้แดดแห้งเขาบอกไม่ดีแดดมันเลีย มันให้จีวรซีด เมื่อก่อนนี้เขาต้องย้อม ย้อมด้วยขมิ้น ย้อมด้วยเครื่องย้อมย้อมด้วย สี สีสมัยก่อนต้องย้อมจีวรต้องย้อม ถ้าหากว่าย้อมไม่ดีอ้าว ตกอีกแล้วห่มผ้าขึ้นมาโอ้ เพราะฉะนั้นต้องย้อมให้ดี และต้อง ตากกลางคืน สีมันจะได้ไม่หายไป เออเราก็มานั่งเออดีมากเลย ยิ่งไปกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นกุฏิ ถูให้สะอาด ถูให้เรียบร้อย พร้อม ใครไปใครมาพร้อมเลยนะพร้อมต้อนรับแขก ต้อนรับพระ เจ้าพระคุณสมเด็จพระ วรรณรัตน์เฮงเขมจารี ท่านไม่เคย ไม่เคยใส่อังสะตัวเดียวออกมาข้างนอกเลยไหมห่มผ้าเรียบร้อย มีความพร้อม ญาติโยมบางคนก็เหมือนกันนะอ้าวโยมไปไหนแต่งตัวซะสวยเลยอ๋อฉันมีความพร้อมเงี้ยถึงเวลาก็ไปซื้ออาหารได้เลยถึงเวลาก็ต้อนรับแขกมีความพร้อม เฉกเช่นเราท่านทั้งหลาย พยายามหาความรู้ความสามารถ ให้มีความพร้อม คนเรามีความพร้อมให้ทำอะไรทำได้ ให้ทำอะไรทำได้หมด ถามว่าเกิดอะไรเอ้าเรามีฐานความรู้เอาไว้ เรามีความสามารถ เรามีความฝึกปือ ฝึกปือตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำทบทวนเสมอเลย มีความฝึกปือเงี้ยตลอดให้ทำอะไรทำได้ ไม่ติดขัดไม่เคอะเขินเพราะฉะนั้นขอสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ฝึก ฝึกตัวเราให้มีความพร้อม นับหนึ่งสองสาม ออกจากบ้านพร้อมกุญแจรถตรงนั้นข้าวของตรงนั้น อันนี้ตรงนั้นต้องไปพร้อม เราฝึกเปือฝึกไว้เงี้ย วางผังชีวิตไว้ เราก็วางผังชีวิตจากวัน เป็นอนาคต วันพรุ่งนี้ทำยังไงวันต่อไปทำยังไงเรียงแบบขั้นตอนเนี้ยสร้างความพร้อมให้เกิดขึ้นพอถึงเวลาปุ๊บอ้าว เป็นของง่ายเลยไม่ใช่เป็นของยาก คนบางคนมาถึงเวลาทำอะไรไม่ได้ หนึ่งก็ไม่มีความพร้อม ไม่มีความสามารถ ไม่มีความองอาจ ไม่มีความรู้ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ เออ ขอให้เป็นโน่นเป็นนี่เป็นไม่ได้เลย ไม่มีความพร้อมดังกล่าว ยิ่งไปกว่านั้นขอญาติโยมทั้งหลาย สร้างความพร้อมให้เกิดขึ้นกับตัวเอง เรามีความแก่เป็นธรรมดา หนีไม่พ้นความแก่ไปได้ เราต้องแก่ก่อนแก่นะ นึกว่าโอ้โหแก่พวกนี้ ก้มหลังไม่ได้แล้ว นิ้วมันเกแล้ว ขามันยกไม่ขึ้นแล้ว จะทำยังไง ไม่มีลูกมีหลานต้องนึก สร้างความพร้อม โยมคนหนึ่ง หัดเขียนหนังสือ หัดทานข้าวมือซ้าย ถามว่าโยมทำไมต้องเป็นอย่างนี้ต้องสร้างความพร้อมให้เกิดขึ้น เดี๋ยวไม่มีความพร้อมพอคนแก่แล้วดูแลตัวเองลำบาก เมื่อมือข้างซ้ายทำไม่ได้ มือข้างขวา มือข้างซ้ายก็ทำได้ เออ สร้างตัวเองให้มีความพร้อมอย่างเงี้ย แก่แล้ว เจ็บ เจ็บทุกข์ยากเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาหนีไม่พ้นความเจ็บไปได้ เวลาเจ็บ บางคนไม่ได้คิดนึกเลยโอ้โห เจ็บเป็นเดือนเป็นปีเลย เจ็บยาวนาน เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงก็ต้องมีความพร้อม ทุกอย่างเราทำได้หมด แต่เราเจ็บเราก็สามารถทด ทดเวลา ทดความรู้สึกได้ และเรามีความตายเป็นธรรมดา มรณะธัมโมหิ มรณะมรณติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นความตายไปได้ เราก็ตายก่อนตาย เตรียมตัวไว้ก่อนเลย เตรียมตัวไว้ก่อน ทุกอย่างเตรียมไว้ก่อนเลย เราต้องพัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น เราอยู่กับใครอย่าผูกพันมากนะ วางพอดีสร้างความพร้อมให้เกิดขึ้น ไม่เรากับเขาต้องจากกันไป เพราะฉะนั้นขอให้เราผูกพันกันพอประมาณ จากไปแล้วก็มีความรู้สึกว่ายังคิดถึงกัน ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สร้างความพร้อมยังไง สร้างความพร้อมสรุปง่ายๆ สร้างความพร้อมว่าเออ ถ้าหากว่าเราจากโลกนี้ไป เราจะมีบุญยังไง เราก็ให้ทาน ให้ทานไปก่อน อยากรวยต้องให้ทาน อยากสวยต้องรักษาศีล อยากรวยก็ต้องให้ทาน ให้ทานไว้ก่อนเลย ให้ทานจะมีพลานุภาพ ให้พ่อให้แม่ของก็ได้ง่ายๆ ให้ยังไงเราก็ได้อย่างนั้นนะ ให้ทาน ทัทะมโนปิโยผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี แปลก เราก็ให้ไว้ก่อนเลย กลัวว่าเดี๋ยวเราไม่ได้ให้เขา เราจะเป็นทุกข์ ให้ทานไว้ก่อน อ่า ทั้งหลายพอให้ทาน โอ้ เราเข้าใจแล้ว เข้าใจผังชีวิต เดี๋ยวถ้าเกิดขึ้น เราก็มี ไม่เกิดเป็นคนยากจน ไม่เกิดเป็นคนเห็นใจ ไม่เกิดเป็นคนทุกข์ยากลำบาก เพราะเราให้ทานไว้ก่อน คนมี รูปร่างอัปลักษณ์หน้าตาอัปลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นเกิดแล้วตายวัยเกิดรูปร่างทุกกงพิการอ๋อเกิดจากการไม่รักษาศีล ไม่รักษาศีลฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่เสมอเกิดมาขาง่อยพิการทุกอย่าง เราก็รักษารักษาศีลไว้ พยายามประคับประคองศีลไว้ อะไรมากระทบใจก็อดทนทันโตเศโธมนุสเสสุคนฝึกตนชนะคนทั้งปวง เราก็มีความรู้สึกฝึกอย่างเงี้ยและเจริญภาวนา ทำให้มันเจริญอยู่เรื่อยๆมีสติดีอยู่เรื่อยๆฝึกฝนอย่างนี้เรื่อยๆพอใจเรามีสติ คู่กับใจอ๋อ มีสติ อยู่กับใจเสมอเลย อยู่กับใจ มีธาตุธรรมแห่งพุทธะ ทุกเทปทุกขั้นตอนอาตมาก็จะบอกกลัวโยมลืม มีธาตุธรรมแห่งพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อยู่กับใจเสมอเลย จิตคิดเรารู้ว่า มันคิดไม่ใช่เราคิด มันคิดไม่ใช่เราคิด สิ่งที่คิด ก่อให้เกิด ทุกขเวทนา ก่อให้เกิดความหลง ก่อให้เกิดความเดือดร้อนมากมายก่ายกอง ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดเรารู้เรารู้อย่างนี้เราก็ สบายใจแล้วเป็นสุขใจแล้ว นั่นก็คือว่าเราได้ฝึกฝนตัวเตรียมพร้อมแต่ถ้าเราก็ฝึกใจเรื่อยๆอย่างอานาปานสติดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกเห็นลมหายใจ มันไม่ค่อยไหล ต้องฝึกบ่อยๆนะไอ้ของนี้แปลกเลยฝึกปุ๊บไม่ได้ต้องทำบ่อยๆทำบ่อยๆจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าโอ้ มันเป็นขั้นตอนของมันอย่างนี้ลมหายใจ ค่อยๆเข้า ค่อยๆจิตจะเริ่มละเมียดละไม จิตจะมีความสุข จิตจะมีความรู้สึกแจ่มใส ฝึกบ่อยๆเตรียมพร้อมอย่างเงี้ยเรื่อยๆพอถึงเวลาความโกรธความเกลียดความอิจฉาที่จะเกิดขึ้นเรามีหลักชีวิต มีหลักชีวิตมีสติอยู่กับตัว มีใจอยู่กับตัว ไม่ไปใจไม่เป็นไปตามความคิด ความโกรธความเกลียดความอิจฉาริษยาอ้าวมันเป็นอารมณ์ที่เข้ามาเดี๋ยวมันก็จากไป เราก็ไม่ไปตามนั้นใจเราก็ใส อย่างนี้เสมอ มีอะไรทำให้โกรธมีอะไรทำให้กลัวเราก็เห็นความกลัวอ๋อมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปใจเราก็มีความผาสุกเย็นเป็นสุขอย่างนี้ ขอทุกท่านทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกัลยาณมิตร ทั่วโลก ย่อลงมา กลุ่มกัลยาณมิตรทั่วประเทศไทย ทั่วกรุงเทพมหานคร ทั่วเขตสัมพันธวงศ์บางรัก พระนคร ป้อมปราบ มีกลุ่มกัลยาณมิตรวัดไตรมิตรวิทยารามที่มาสวดมนต์ร่วมกันเสมอปฏิบัติธรรมร่วมกันเสมอ กลุ่มกัลยาณมิตร ไม่ว่าจะเป็นวัดตึกวัดชัยชนะสงขลา กลุ่มกัลยาณมิตร ไม่ว่าจะเป็นเท็กซัสสุกี้ และก็กลุ่มกัลยาณมิตรมธุรวาสขอทุกท่านมีบุญมีวาสนามีบารมี นั่นก็คือว่า ถึงธรรมในชาตินี้มีความพร้อมมีความแจ่มใสมีความเยือกเย็นเป็นสุข และได้ทำในชาตินี้ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมาณชาลีตี